ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในแถบชนบท เป็นหมู่บ้านที่ห่างไกลจากความเจริญเป็นอย่างมาก แม้กระทั่งกระแสไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง ผู้คนในหมู่บ้านส่วนใหญ่มักประกอบอาชีพล่าสัตว์เป็นหลัก และอาศัยน้ำจากลำธารหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนในหมู่บ้าน เมื่อยามค่ำมักใช้แสงไฟจากตะเกียงเพื่อเป็นแสงสว่างนำทาง เป็นหมู่บ้านที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและสงบสุข จนกระทั่งคืนหนึ่ง กลุ่มนายพรานของหมู่บ้านกำลังปรึกษากันเกี่ยวกับเรื่องการออกไปล่าสัตว์ มีพรานคนหนึ่งพูดขึ้นว่า
นี่มันก็ได้เวลาแล้ว ทำไมไอ้เคนยังไม่มาอีก
<laughs> ไอ้เคนน่ะเหรอ มันคงดีใจเรื่องลูกชายของมันอยู่นะลุง ลุงก็ปล่อยปล่อยมันไปสักคนหนึ่งเถอะ ข้าได้ข่าวว่านางสบายเบียไอ้เคนน่ะเพิ่งคลอด เห็นว่าได้ลูกชายซะด้วยนะ คนมันก็ต้องดีใจเป็นธรรมดา เพราะมันกำลังจะเป็นพ่อคนแล้ว
นั่นสิลุง ปล่อยให้มันอยู่กับลูกเมียสักพักหนึ่งเถอะ แหมไอ้พวกนี้เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเชียว
ณ กระท่อมน้อยท้ายหมู่บ้าน สบายจ๋า พี่ขออุ้มเจ้าตัวเล็กหน่อยสิ
ได้สิจ๊ะพี่ ระวังลูกตื่นด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พ่อจะไปล่าสัตว์ คืนนี้เจ้าอย่าดื้อกับแม่เขานะลูก
วันนี้พี่จะไปล่าสัตว์อย่างนั้นหรือ
ใช่แล้ว วันนี้พี่มีนัดล่าสัตว์กับพวกพรานของหมู่บ้านนะ
พี่ไม่ไปได้หรือไม่
อย่าห่วงเลยสบาย พี่ไปไม่นานหรอก เดี๋ยวพี่จะรีบกลับมา พี่ฝากเจ้าดูแลลูกของเราให้ดีๆด้วย และนี่คือสิ่งที่พี่จะมอบให้เขาในวันเกิด
ฉันรู้สึกใจคอไม่ดีเลยพี่
เดี๋ยวพี่จะรีบกลับมา
ระวังตัวด้วยนะจ๊ะ
หลังจากนั้น เคนก็รีบไปที่จุดนัดพบของกลุ่มนายพราน แล้วเตรียมตัวที่จะออกล่าสัตว์ ก่อนจะออกเดินทาง ลุงเอี่ยมได้ทักเคนว่า
นี่ไอ้เคน วันนี้เจ้าไม่ได้พกมีดมาด้วยหรือ
สงสัยข้าจะลืมไว้ที่บ้านนะ
ไม่เป็นไรหรอกลุง วันนี้เราไปไม่นานหรอก เดี๋ยวครู่เดียวเราก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะ
รีบไปกันเถอะอย่ามัวเสียเวลาเลย
ถ้ามันเกิดอะไรขึ้น ข้าไม่รู้ด้วยนะ
หลังจากนั้นกลุ่มนายพรานก็ออกเดินทาง ระหว่างเดินทางนั้น ท้องฟ้าก็เริ่มมืดมิด ไร้แสงจันทร์และแสงดาว มีก็เพียงแต่ก้อนเมฆที่ปกคลุมไปทั่วท้องฟ้า และตามมาด้วยสายฝนที่พร่างพรมไปทั่วทั้งป่า กลุ่มนายพรานยังคงออกล่าสัตว์ต่อไป ระหว่างที่กำลังล่าสัตว์อยู่นั้น พรานเอี่ยมได้สังเกตเห็นรอยเท้าสัตว์ คาดว่าจะเป็นรอยเท้าของเสือ แต่สิ่งที่ทำให้พรานเอี่ยมประหลาดใจนั่นก็คือ รอยเท้าของเสือตัวนี้มีขนาดแตกต่างกับรอยเท้าของเสือทั่วไป เนื่องจากรอยเท้าของเสือตัวนี้มีลักษณะใหญ่กว่าปกติ ซึ่งน้ำฝนไม่สามารถชำระล้างรอยเท้าได้ เนื่องจากรอยเท้ามีขนาดกว้างและลึกเป็นอย่างมาก สักพัก พรานเอี่ยมก็ได้เหลือบไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่หลังพุ่มไม้ ซึ่งมีรูปร่างผอมสูง พรานเอี่ยมจึงตะโกนถามไปว่า
เจ้าเป็นใคร จงออกมาจากตรงนั้นเดี๋ยวนี้
ชายคนนั้นไม่ได้ตอบอะไร แต่สิ่งที่ตามมานั่นก็คือ สายตาอันสีเขียวสด และตามมาด้วยเสียงคำรามอันน่าสะพรึง จากนั้นชายที่อยู่หลังพุ่มไม้ก็ได้หายไป แต่กลับเป็นเสือที่เดินออกมาแทน พรานทุกคนต่างก็วิ่งหนีกันอย่างกระเจิดกระเจิง พรานเอี่ยมจึงบอกให้ทุกคนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ แต่ก็มีพรานที่เพิ่งฝึกเป็นพรานใหม่ๆ แต่ยังไม่มีประสบการณ์ วิ่งอยู่ด้านล่าง เคนได้เห็นดังนั้น จึงกระโดดลงไปช่วย
บุญมี เจ้าไม่เป็นอะไรนะ ข้าอยู่นี่แล้ว เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปเดี๋ยวนี้แหละ
ทันใดนั้นก็มีกรงเล็บอันแหลมคม ซัดเข้าที่กลางหลังของเคน เคนจึงพูดกับบุญมีว่า
บุญมี เจ้ารีบขึ้นต้นไม้ไป เดี๋ยวตรงนี้ข้าจัดการเอง นะเคน ระวังตัวด้วย
จากนั้นเคนจึงได้เผชิญหน้ากับเสือ แล้วทั้งสองก็ได้ปะทะกัน เคนได้ยิงกระสุนไปที่กลางลำตัวของมัน จึงทำให้รู้ว่าสิ่งที่อยู่เบื้องหน้านี้ไม่ใช่เสือธรรมดา พรานเอี่ยมเห็นท่าไม่ค่อยดี จึงใช้กระสุนพิเศษ ยิงเข้าใส่เสือตัวนั้น แต่ทว่าเสือตัวนั้นได้อาศัยจังหวะที่พรานเอี่ยมกำลังยิงปืนอยู่ กระโจนเข้าสังหารเคนอย่างไม่ทันตั้งตัว เนื่องจากกระสุนที่พรานเอี่ยมใช้นั้นคือกระสุนเงิน เสือตัวนั้นจึงได้รับบาดเจ็บไปไม่น้อย
ไม่ร้องนะ เดี๋ยวพ่อก็กลับมาแล้ว ป่านนี้พี่เคน จะเป็นอย่างไรบ้าง รู้สึกใจคอไม่ดีเลย
หลังจากสถานการณ์สงบลง พรานเอี่ยมจึงบอกให้ทุกคนมารวมตัวกัน และเตรียมตัวกลับหมู่บ้าน บุญมีเห็นสภาพของเคน จึงเอาแต่โทษตัวเองว่าตนนั้นเป็นคนทำให้เคนต้องมาเสียชีวิต พรานเอี่ยม จึงพูดปลอบใจบุญมีว่า
บุญมี เจ้าอย่าโทษตัวเองไปเลย ไอ้เคนน่ะมันไปดีแล้ว
แล้วข้า จะบอกกับลูกเมียนะเคนยังไงล่ะลุง
ข้าให้สัญญาต่อหน้าร่างไอ้เคน ตราบใดที่ข้ายังอยู่ ลูกเมียไอ้เคนจะปลอดภัย
จากนั้น เหล่าพราน จึงนำร่างของเคนกลับไปที่หมู่บ้าน พอมาถึงหมู่บ้าน สบายก็ได้ยินเสียงเรียกจากพรานเอี่ยม สบายจึงไปเปิดประตู และภาพที่สบายได้เห็นนั่นก็คือ ร่างอันไร้วิญญาณของเคนผู้เป็นสามี ทำให้สบายนั้นร้องไห้อย่างหนัก แล้วพรานเอี่ยมจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้สบายฟัง สบายได้ยินดังนั้นจึงเป็นลมล้มไป 25 ปีผ่านไป
เข็ม เจ้ากำลังทำอะไรอยู่
อ้าวนะบุญมี ผมกำลังจับปลาอยู่ครับ
ตาเจ้าให้ไปหาน่ะ
ตาเอี่ยมน่ะเหรอครับ
ใช่แล้วรีบๆไปล่ะ
อ้าวหลานตามาพอดี วันนี้ตาจะถ่ายทอดวิชาให้กับเจ้า เจ้าจงตั้งใจเรียนวิชานี้ไว้เพื่อป้องกันตัวนะ แล้วอย่าใช้ ไปในทางที่ผิดล่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นภัยแก่ตัวของเจ้าเอง
หลังจากที่เขมได้เรียนวิชาจากพรานเอี่ยม เขมก็ได้หมั่นฝึกฝนจนชำนาญ และพร้อมที่จะเป็นพราน
เข็ม วันนี้ไม่ได้ไปจับปลาเหรอลูก
อ๋อ พอดีว่าวันนี้ผมมีนัด จะไปล่าสัตว์กับพวกเพื่อนๆนะครับ
เข็ม แม่ไม่อยากให้ลูกออกไปล่าสัตว์นะแม่บอกตามตรง
อย่าห่วงไปเลยครับแม่ ผมเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว
ลูกก็รู้ว่าแม่กลัวมากแค่ไหน แม่ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีก แม่ไม่อยากให้เจ้าเป็นเหมือน
เหมือนพ่อนั่นแหละครับ แม่ครับ ผมน่ะโตแล้ว อีกอย่างผมก็มีวิชาและที่สำคัญ ผมมีอาวุธติดมือ ถ้าใครหน้าไหนมาทำลายแล้วก็ มันจะต้องไปคุยกับรากมะม่วงแน่ครับ สบายใจได้ และผมมีของวิเศษของพ่ออยู่ พอตกค่ำเขมและเพื่อนๆก็ได้ออกไปล่าสัตว์ เพื่อนคนหนึ่งของเขม ชื่อจอม ก็ได้พบกับรอยเท้าของคน จอมจึงเรียกเขมและเพื่อนๆมาดู หลังจากนั้นทุกคนจึงเดินตามรอยเท้าไป หลังจากตามรอยเท้ามาสักระยะหนึ่ง เขมก็ได้สังเกตว่ารอยเท้านั้นเริ่มเปลี่ยนไปจากรอยเท้าของมนุษย์ ก็เปลี่ยนเป็นรอยเท้าของเสือขนาดใหญ่ เขมจึงบอกกับเพื่อนๆว่า ทุกคนระวังตัวนะ เรากำลังเจอกับ